หมวกกันน็อกสวยเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ไปไหนกัน
今日は
เออ
新年になる前に
เออ เออ
ちょっとしたパーティーをやりましょうか。
อ่า ใช่คือเราแบบอยากทำแบบต้อนรับปีใหม่นะ
うん。
ที่แบบจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะก็อันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านไก่เว้ยกันเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้างวันนี้ทำข้าวผัด
唐揚げ、ข้าวผัด
แล้วก็ไก่ทอดก็มีปลาทูมั้ง
ไก่ทอด
แล้วก็อุ้ยกับข้าวเยอะอะนะ
เออเยอะ
มาเดี๋ยวเราไปเลือกดูกัน
โอเค
เลือกไก่เลือกไก่เป็นไหม
うん、選ぶほどのあれじゃなくない？
ไอ้กันเลือกเป็นไหม ไอ้กันเลือกดีกว่าไปเลือกเห็นไหม
15。
ครับ
แอนมาให้ตังค์มาแล้วเนี่ย
ดูน้ำมันเอาน้ำมันพืชขวดหนึ่งครับแล้วก็ทอดไก่องุ่นไปหรือมันก็ได้หมด
เป็นปาล์มดีกว่าค่ะ
เอางั้นปลามาเลยครับ เท่าไหร่นะครับ
84ค่ะ
ใส่น้ำแข็ง นะครับ น้ำแข็ง ใส่ครับ
ใส่หลอดทานเลยไหมหรือใส่ถุงพร้อม
ใส่ถุงด้วย
ถุงได้ไหมโอเค หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ
ครับ แนะนำเป็นข้าวผัด
ใช่ทำข้าวผัด
อ๋อ
ปลาเต่าสามตัว
ใช่ลงสีเดียวกับไดโนเสาร์เลยคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วตัวเนี้ย
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้200ครับ5 โล
500 200
โอ้ยถึงแล้ว อะไรนะ อ๋อ แค่นี้เอง แล้วเป็นไง
暑
ร้อนนะวันนี้นะ
暑いです。
ไปซื้อของมาเยอะเลยนะดูดิ ทุกคนดูครับ
ข้าวด้วย
เยอะแล้วเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราทำตอนเย็นๆรอก่อนใช่เพราะมันใช้เวลานาน
หุงข้าวก่อน ใช่
ไป
ไป
อ้าวทำอะไรอ่ะ
え、唐辛子取ってるんだよ。
อ๋อเออพริกมันโตขึ้นเยอะมากเลยเนาะ
そうそう。2種類できたんだ。
อ๋อนี่ก็โอ้เยอะอยู่
ほら、これとこれ違うんだ。
แล้วอันนี้เผ็ดกว่าเหรอ
なーちゃ。
แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
แต่มันออกเยอะเนาะ แต่มันเอาไว้ปลูกใหม่ได้ป่ะอันนี้
ได้
ก็แค่ยัดลงไปเนี่ยนะ
これ乾かして種取ってまた入れる。次、こっち。あ、これ取って。
อ๋อ แกะกุ้ง กุ้งทำข้าวผัดนะครับ ดูตัวโอ้ อันนี้เราไม่เอาหัวมันเนาะ
卵いっぱい。
หืม
卵。
เป็นมันอะเอบิโนอาบุระโหตัวมันเล็กมากเลยเนี่ย กลัวว่าไปผัดแล้วมันจะหดอีกไง มันจะเล็กลงไง
うんうんうん。
ข้าวสุกแล้วมั้งไงค่ะ
オープン。
โอ้โห
お
อุ้ยข้าวสวยจริงว่ะ แล้วทำอะไรต่อแล้วทำอะไรต่อ
まだご飯を冷やしてから
อ่า
他のことやらないと全部冷めちゃうじゃん。
เอางี้กัน เดี๋ยวเอาข้าวเนี่ยไปแช่เย็นก่อน
うん。
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทอดปลาเอ้ยทอดปลาปลามันแช่ฟรีทอดไก่
うん。ทอดไก่
ทอดไก่ไก่เกลือ
อืม
นะแล้วก็มีอะไรอีกประมาณนี้นะไข่เจียวป่ะ
ไข่เจียวก็ได้
เอออยากกินไข่เจียวด้วย
โอเค
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ทำอะไร
พอแล้ว
ต้มยำปลาทู
อ๋อต้มยำปลาทูไอ้กเคยทำป่ะ
ไม่เคยทำ
ใช่ครั้งแรกเหรอ
แล้ว
そうですね。
เปิดไฟ
เปิดไฟ
รอให้น้ำเดือด
あ、まだこれやってない。
เปิดแก๊สก่อน
ได้
เอ้ยได้ว่ะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดเสร็จ
ก็
เดือดน้ำเดือดก็ใส่ตะไคร้กับข่าแล้วก็รากผักชี
ครับไป
แล้วก็ฉีกไอ้นี่หน่อยฉีกใบมะกรูด
ฉีกไป
แล้วก็ใส่พริกลงไปหน่อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เอานี่ใส่ปลา
ครับ
จะได้ดูสวยนี่มันพริกเขียวตักปลาใส่ ไม่ต้องเอาตะไคร้ขึ้นมาหรอกไอ้รากผักชีไม่ต้องเอามาเอาแต่ปลากับน้ำ ใส่มาอีกดิ 2-3 ตัว อ้าว อีกตัวก็ได้
โอ้ กลับเลย
いきます。หนึ่งสองสาม
โอ้โห เก่งมาก เออน่ากินนะหอม อ่า โอ้ยเสร็จแล้วครับทุกคนนะ อันนี้ฝีมืออายากะเลยฮะ
そうです。
เนี่ยจริงๆกินข้าวแค่เนี้ยเราทำมาแบบ ต้อนรับปีใหม่นะไม่ได้แบบต้องอลังการอะไรนะขอให้อยู่แบบเนี่ยอยู่แค่นี้ก็พออยู่แบบมีสวนหลังบ้านแล้วก็ทำอาหารง่ายๆใช่
うん。うんうん。
ปีใหม่นี้ก็อยากให้ทุกคนเนาะมีความสุขนะ อยากให้ทุกคนแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อย่าแบบให้ติดโควิดนะ
うんうん。そうだね。それが一番だね。
แล้วก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวด้วยอะไร
うんうんうん。
เราก็ ปีที่แล้วเราเจออะไรร้ายๆมาก็เป็นประสบการณ์นะ
おー、いっぱいだね。
มากินฝีมือเลยค่ะนะ
どうぞ。
อืม ปีใหม่นี้กลับไม่อยากไปไหนเลย
今年はね、いろんなところに行ったから、別になんかお正月は別にどこにも行かなくていいかなっていう感じ。
อ่า
なんか本当にこの1年間いろいろあったからね。
อืมแล้วตอนนี้ก็ลำบากอยู่ด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวเรียกทีมงานมากินด้วยแล้วกันนะ
そうだね。
เมื่อกี้เรียกอีมาด้วยกินด้วย
うん。
อยู่ไหนละ ไปเรียกก่อนเดี๋ยวมา มากินข้าวกันดีกว่าต้อนรับวันปีใหม่ฮะ Happy Birthday เอ้ย
เออ Happy
Happy New Year
New Year โดยมีปลาทูต้มยำ ไก่ทอดไข่เจียว
นี่ทำให้ไหมอันนี้
ใช่